สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกคน แล้วก็สวัสดีแฟนบอลทุกๆ ทีมทุกๆ สโมสรเลยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมมิสเตอร์พอลลี่กับช่องไม่ใช่กูรูแต่ชอบดูหงส์แดงนะครับ วันนี้เราก็จะไปอัปเดตความพร้อมของนักเตะลิเวอร์พูลนะครับที่จะยกทีมออกไปเยือนสปาร์ต้าปรากนะครับทีมจ่าฝูงอันดับหนึ่งของลีกของประเทศเช็กนะครับเราก็จะไปรอดูกันนะครับว่านักเตะที่บาดเจ็บกันอยู่นะครับจะมีใคร หายกลับมาพร้อมช่วยทีมในค่ำคืนนี้ ซึ่งจะลงเตะเวลา เที่ยงคืน 45 นาทีนะครับ โดยที่ค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีคู่อื่นเตะหลายคู่เหมือนกันนะครับ โดยที่ก็จะเวลาเที่ยงคืน 45 นะครับ ก็จะมีโรม่านะครับพบกับไบรตันนะครับ แล้วก็สปาร์ตาปรากนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลของเรานะครับ เวลาเที่ยงคืน 45 แล้วก็เป็นคาราบักนะครับเปิดบ้านรับการไปเยือนของเลเวอร์คูเซ่นนะครับ นี่ก็คือคู่ที่เตะในเที่ยงคืน 45 นะครับ ส่วนคู่ที่เตะในเวลาตี 3นะครับก็มี AC มิลานนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสลาเวียปรากนะครับ แล้วก็ไฟบวกนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมนะครับ แล้วก็เป็นเบนฟิก้านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรนเจอร์ และอีกคู่หนึ่งก็เป็นมาร์เซลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ บียาริวนะครับ ซึ่งทั้งหมดก็มีเตะด้วยกันอยู่ 7 คู่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ โดยที่ ความพร้อมก่อนลงเตะนะครับสำหรับลิเวอร์พูลของเราก็มีข่าวดีขึ้นมานะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับได้หายจากอาการบาดเจ็บแล้วก็ได้ลงฝึกซ้อมแล้วตั้งแต่วันอังคารนะครับ นี่ก็ มีชื่อบินไปสาธารณรัฐเช็กนะครับ เพื่อไป มีส่วนร่วมกับเกมค่ำคืนนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเจอร์เกนคล็อปจะจัดลงเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง หรืออาจจะไม่ให้ลงเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีเกมนัดสำคัญ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะครับ มันก็ต้องรอดูนะครับว่าเจอร์เกนคล็อปจะจัดการ rotation อย่างไรนะครับ เพราะว่ามีเกมใหญ่กับแมนซิตี้รออยู่นะครับ ส่วนนักเตะที่หายบาดเจ็บกลับมานะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ หายกลับมาพร้อมซ้อมกับเพื่อนๆในทีมได้แล้วนะครับ ดาร์วินนูนเยสกับโดมินิกโซบอสไลน์นะครับ ก็หายกลับมาตั้งแต่เกมนัดที่แล้วนะครับ ที่ไปเฉือนเอาชนะ ทีม Nottingham Forest มาได้นะครับ1-0นะครับ ซึ่งถึงแม้เราจะได้นักเตะตัวหลักทั้ง 3 คนทั้งโมซาลาห์ทั้งน้องหนุนนูนเยส หรือก็โซโบโดมินิกโซบอสไลน์นะครับ แต่ว่าเจอร์เกนคล็อปก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเราก็ต้องระมัดระวังนะครับในการใช้ตัวผู้เล่นบาดเจ็บที่หายกลับมานะครับ ซึ่งมันมีบทเรียนให้เห็นแล้วนะครับว่าการที่เราเนี่ยรีบส่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลงไปในเกมที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ 4-1 นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้ชัยชนะมานะครับ แต่มันก็ไม่คุ้มค่านะครับกับการที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ต้องได้รับอาการบาดเจ็บกลับมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็ต้องพักต่อมาอีกหลายสัปดาห์นะครับ เราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปเขาจะจัดตัวอย่างไรนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเป็นเจอร์เก้นคล็อปเราก็ต้องคิดเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรานอกจากจะลงเตะในวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็ยังมีเกมใหญ่กับแมนซิตี้รออยู่นะครับเจอร์เก้นคล็อปเขาจะจัดตัว ว่าจะใช้ rotation เอานักเตะดาวรุ่งลงก่อนไหมคือนัดนี้จะเล่นแค่ประคองตัว รักษาผลการแข่งขันไปก่อนยังไม่ได้จัดเต็มที่นักเพื่อที่จะเก็บเอานักเตะหลักๆตัวจริงเนี่ยไว้ลงบู๊กับแมนซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ก่อนน่าจะดีกว่าหรือเปล่าหรือยังไงแล้วก็ในเลกที่2ที่กลับไปต้อนรับสปาร์ต้าปาร์คที่แอนฟิลด์เราค่อยจัดหนักจัดเต็มกันไปทุกๆคนมีความคิดเห็นยังไงในการจัดตัวที่จะทำศึกในช่วงที่เรามีเกมเตะทีแบบนี้ก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยทักทายกันได้เหมือนเดิมนะครับซึ่ง เราก็มีสถิติไม่ค่อยดีนะครับสำหรับในเกมยูโรปาลีกนะครับในนัดที่ออกไปเยือนนะครับก็คือในเกมเยือนของศึกยูโรปาลีกครับที่เราลงเตะไปทั้ง11 นัดนะครับเราไม่ชนะเลยสักนัดนะครับในเกมเยือนของยูโรปานำนะครับย้ำนะครับว่าเกมเยือนของยูโรปาลีกนะครับใน11 นัดที่เราออกไปเยือนนี้เราไม่เคยชนะเลยนะครับโดยที่แพ้ไปถึง4 เกมแล้วก็เสมอไปถึง7 เกมนะครับซึ่งนี่ก็เป็นสถิติของการออกไปเยือนในศึกยูโรปาลีกซึ่งไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่สำหรับทีมหงส์แดงของเรานะครับ ทีนี้ถ้าจะไปคาดการณ์สำหรับนักเตะที่เจอร์เก้นคล็อปจะส่งลงไปคืนนี้เราก็ต้องมา คิดดูก่อนนะครับว่า คืนนี้เจอร์เก้นคล็อปจะเอาจริงขนาดไหนนะครับหรือว่าถ้าเจอร์เก้นคล็อปจะ rotation จัดทีมเพื่อประคองไปก่อนจะเก็บนักเตะตัวหลักไว้เนี่ยผมว่านักเตะที่เจอร์เก้นคล็อปจะจัดลงนะครับแบ็กซ้ายก็น่าจะเป็น คอสตาซิมิกานะครับน่าจะเก็บตัวล็อบโบไว้นะครับเป็นตัวจริงในนัดเจอแมนซิตี้นะครับส่วนคู่เซนเตอร์นะครับไม่แน่นะครับเราอาจจะได้เห็นโจโกเมสกลับมายืนเซนเตอร์คู่กับจาเรลคอนซ่านะครับถ้าเกิดเจอร์เก้นคล็อปคิดจะพัก เวอร์จิลฟานไดกับ อิบราฮิมาโคนาเต้นะครับเอาไว้เจอกับแมนซิตี้นะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่เจอร์เก้นคล็อปน่าจะใช้โจโกเมสแล้วก็ จาเรลคอนซ่านะครับลงมาเล่นในตำแหน่งคู่เซนเตอร์นะครับส่วนแบ็คขวาก็อาจจะใช้เด็กดาวรุ่งคอนเนอร์แบดลี่เหมือนเดิมนะครับ ต่อมากองกลางนะครับ ถ้าเราจะจัดแค่ประคองนะครับไม่ได้เอาจริงในนัดนี้นะครับผมก็คิดว่า เจ้าหนูเจมส์แม็กคอนเนลแล้วก็บ๊อบบี้คลาร์กนะครับน่าจะได้มีส่วนลงมาเล่นในตำแหน่งแผงกองกลางนะครับแล้วก็อาจจะมีรุ่นพี่สักคนหนึ่งนะครับลงไปประคองรุ่นน้องนะครับซึ่งอาจจะเป็นวาตารุเอนโดหรือไม่ก็อาจจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คนใดคนหนึ่งนะครับลงไปเล่นร่วมกับน้องๆดาวรุ่งนะครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นของผมนะครับส่วนแนวหน้านะครับผมคิดว่าก็อาจจะพักหลุยส์ดีอาร์นะครับเพราะเล่นมาหลายเกมนะครับก็อาจจะเป็น ลูอิสคูมานะครับดาวรุ่งลงมาเล่นในตำแหน่งทางฝั่งซ้ายนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นโคดี้กัปโปนะครับลงมาเล่นในตำแหน่งทางซ้ายก็ได้นะครับแล้วก็ลูอิสคูมาเล่นในตำแหน่งหน้าเป้านะครับแล้วก็ทางขวามี ฮาวิเอเลียนะครับเล่นประคองทางฝั่งขวาด้านหน้าไปนะครับซึ่งนี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นการจัดทีมแบบ rotation ของเจอร์เก้นคล็อปนะครับคิดว่าน่าจะเป็นแนวนี้ซึ่งน่าจะพักผู้เล่นหลักไว้เจอกับแมนซิตี้นะครับสำหรับ เพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะครับอยากให้ใช้ตัวจริง เน้นเกมนี้ไปเลยหรือว่าอยากจะให้ rotation ไปก่อนแล้วค่อยไปเน้นเจอ เกมในบ้านเราที่ แอนฟิลด์นะครับก็ส่งความคิดเห็นเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ทักทายเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ